เฮ้ยสิงห์เนี่ย
สิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งของพ่อเหรอ
เออ
อ่า
ลัคนาลัคนาลัคนา
ลัคนานะเขาลัคนาเฮ้ยราศีสิงห์โคตรดีเลยอะ
อ่า เอาเหรอยังไงยังไง
ตอนนั้นดาวพฤหัสย้ายมาเขาเรียกว่า คนเอาโชคเอาลาภมาให้ หรือคนเอาสิ่งดีๆมาให้หรือคนเอางานมาให้ เนื่องจากอะไรรู้ป่ะเนื่องจากอะไรรู้ป่ะดาวพฤหัสมันเป็นปะเป็นปะเรียกอยู่เฉยๆก็ดีเอง เป็นปะก็เรียกว่าเดี๋ยวคนอื่นเอามาให้ แต่อย่าใจร้อนนะ พิจารณาดีๆ
ชมด้วย
เนื่องจากมันมีตัวเลขตัวหนึ่งนะไอ้ดาวเสาร์เนี่ยมัน28ปีหรือ30ปีเนี่ยมันย้ายมาอยู่ในราศีมังกรครั้งหนึ่ง
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วมันเขาเรียกว่าตามโหราศาสตร์เขาเรียกว่ามันเป็นดาวเกษตร
แบ่งแบ่งแบ่ง
ครับ
เกษตรคือความมั่นคงแล้วมันอยู่ในเรือนอริเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาหรือหนี้สินจะหมดไป แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะสมมุติว่าคนเนี่ยราศีนะถ้าเกิดอายุมากคืออายุมากๆเลย เขาเรียกว่าเหนื่อยมาประมาณสัก28ปีละ
อ่า
30ปีละ
อืม
ความเหนื่อยจะหายไปละ
อืม
แล้วก็พอดาวพฤหัสย้ายกลับมา พอดาวพฤหัสย้ายกลับมาอยู่ในราศีมังกรเหมือนกันเขาเรียกว่า จะจัดแจงและจะวางโปรเจกต์และตรงนี้ให้ใครตรงนู้นให้ใครคือฉันจะเป็นอิสระ ฉันจะได้ทำอะไรของตัวฉันเอง เพราะราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นราศีแห่งเจ้าป่าคือราศีสิงห์อ่ะเป็นคอยช่วย
ครับ
ชอบดูแลปกป้องบริวารหรือเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเขา
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันเหมือนความมั่นคงจะเกิดขึ้นหรือหนี้สินก็จะหมดไป
โอ้โห
เป็นโชคดีของราศีสิงห์เนื่องจากดาวมฤตยูเข้ามาตั้งแต่พ.ศ. 2560 แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนราศีสิงห์
จริงๆอะมีมาสักพักแล้วแต่จุดเปลี่ยนที่ชัดจะเกิดขึ้น
จะเกิดขึ้นเร็วๆใช่
เนี่ยเร็วๆนี้ถูกไหม
ใช่เร็วๆนี้คือ
ที่เห็นชัดเจนเลย
ตั้งแต่ดาวพฤหัสมันย้ายเนี่ย
แสดงว่าราศีสิงห์
พูดง่ายๆก็ตั้งแต่มีแอนเข้ามาในชีวิต
เออเนี่ยกำลังทักว่า
ชงกันอีกแล้วเว้ย
มีความ มุมานะและทำมาตลอดเนี่ย
ไปกินมา
สำหรับชาวราศีสิงห์วันเนี้ยชัดเจน
ใช่ครับใช่มาก
เขาเรียกว่า เข้าเส้นชัย
เพียงอ่ะราศีสิงห์อ่ะมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่ง
อ้าว สามารถเคี้ยวฝรั่งไปด้วยดูดวงไปด้วยนะ
ทำได้หมดแหละ เพียงแต่ราศีสิงห์มีปัญหาอย่างหนึ่ง
ฮะ
ตั้งแต่พ.ศ. 2560 หรือ 59 เดือนธันวามา เขาต้องว่าเปลี่ยนแปลงชีวิต
อืม
ที่ผ่านมา
อืมอืม
เขาเรียกว่ามันเป็นการลองถูกลองผิด
อืม
ว่าจะใช้ชีวิตแบบนี้ดีไหมใช้ชีวิตแบบนี้ดีไหมแต่คราวนี้สิ่งที่คุณลองมามันมีคอมมิชเมนต์นะ
อืมอืม อืมอืม
สิ่งที่คุณลองมาประมาณตั้งแต่60มาเนี่ยมันจะผลตอบรับในคราวนี้แหละ
660มีจุดหักเหหลักๆใหญ่ๆของชีวิต
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้มาขนาดนี้แล้วเข้าเส้นแล้ว
เข้าเส้นละเข้าเส้นชัยละ
เออมันลงตัวแล้ว
ลงตัวละ
มันลงตัวแล้วแล้วก็กอบโกยแล้วมันจะเป็นบวกบวกบวกเพิ่มพูนเพิ่มพูนเพิ่มพูน
ลงตัว ใช่ ใช่ เพิ่มมูลกันเรื่อยๆดีดีมาก
อืม อืม ถ้าเป็นต้นไม้ก็คือแบบปลูกไว้3-4 ปีแล้วตอนเนี้ยเก็บผลได้แล้ว
ใช่แต่กิ่งก้าน
อืม
สวนทุเรียนสวน
สาขา
ใช่ไหมเหมือนสวนทุเรียน
ทุเรียน
ไม่
เรา
ได้ผลแล้วแต่กิ่งก้านสาขาเลยนะ
โอ้โห
แต่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะ
เอามีโปรเจกต์ใหญ่ด้วย
มีโปรเจกต์ใหญ่
เดี๋ยวอาจารย์ดูมาเนี่ยอวยพ่อปะเนี่ยสนิทกันปะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเลขมันบอกนะ
มีอะไรต้องระวังไหมครับอาจารย์
ระวังเหรอ
เออ
ไม่มีว่ะ
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
เอ๊ะ แต่จะมีอย่างหนึ่ง
อ่ะฮะ
ปวดกล้ามเนื้อ
แต่ก็ใช้ Counterpain สิจบจบ
แต่ก็โอเค
กินยาพารา2 เม็ดจบ แหมไม่ต้องทักก็ได้ฮะอาจารย์
ปวดกล้ามเนื้อ ปวดกล้ามเนื้อเขาเรียกปวดเอ็นอะ
อ่าอ่าอ่า
ปวดเอ็นปวดกล้ามเนื้อ
อ่า
เพราะว่า ดาวมันอยู่ราศีเมษด้วย
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่า ก็นวดไปอะไรไปมันก็หายแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
อืมอืม อืมอืมอืม
เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ย
แสดงว่าเขาก็มีความหักโหมใช่ไหมเพราะเป็นเออเป็นราศีของความหักโหมอยู่แล้ว
มันทำงานหนักไง แต่มันต้องทำงานหนักนะทำงานหนักนะ
เออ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 
ถามว่าโชคดีแต่ไม่ใ
ไม่ได้นอนมา
ด้สบายนะ
อ่าอ่า
ไม่ได้สบายไม่ได้นอนมา
อ่า
คือมีคนเอาดีๆมาให้แต่เราต้องมาจัดแจงแต่งตัวต่างๆทั้งหลายนี่อีก2 ปีครึ่ง
อ๋อจากนี้ไป
ใช่ ราศีสิงห์นะ
อ๋อต้องคือต้องแปรรูปโชคเหล่านั้น
ใช่
อ่า
จัดแจงแต่งตัวจนดาวเสาร์มันย้ายอีกทีหนึ่งก็อีก2 ปีกว่า
ก็จะพุ่งพุ่ง
โอ้โห เสาร่วมราหูคู่ผู้ยิ่งใหญ่